เคยฉีดโบท็อกซ์ตรงแก้ม แล้วก็ ลดกราม แล้วก็เสริมจมูกด้วย แล้วก็ร้อยไหมค่ะ ทำมาแล้วทีนี้มันก็ บวม3 อาทิตย์ช้ำ เจ็บมากเลย <laughs> แล้วก็อยู่ได้ไม่นานก็ริ้วรอยก็ขึ้นอีก
บางคนไปร้อยไหมมาซึ่งไม่ผ่านอย.หมดทีละแสนกว่าบาทเนี่ยราคามันพอกันละ ดังนั้นเอาอะไรมาวัดคะว่าถูกแพง วัดไม่ได้วัดไม่ได้ละ ต้องวัดกันที่คุณภาพความปลอดภัยความสามารถประสบการณ์ความเชี่ยวชาญวัดหลายสิ่งหลายอย่างมาก
รับไม่ได้ค่ะ <laughs> รับไม่ได้จริงๆบอกลา bye bye ความแก่ตีนกา <laughs> แล้วก็หน้าหย่อนคล้อย ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงค่ะ
ฉลาดสวยต้องดร.เซปิง